สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาดูดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ความรักโดยตรงเลยนะคะ เราจะมาทำนายความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ แล้วคนคนที่คบกันอยู่นะคะ แล้วก็คนที่เป็นโสดนะคะ มาดูซิว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้ความรักจะเป็นอย่างไร จะพบกับความรักไหมนะสำหรับคนโสด สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาดูกัน ส่วนดวงทั่วไปนะ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ก็มีในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวมะเมีย นะนักษัตรปีมะเมียหรือปีม้านะคะ ความรักในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ปีเมียมามาเออ <laughs> ปีมะเมียหรือปีม้าเนี่ยนะคะ นะคะ เอ่อจะเป็นเทวดาผู้หญิงนะ ชาติกำเนิดเป็นเทวาเทวดาผู้หญิงเป็นธาตุไฟนะคะ นะคะ นะชาวมะเมียเนี่ยนะจริงๆแล้วถ้ามองในลักษณะของความรักเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คือไม่กล้าแสดงอะไรออกมากนักนะก็คือมีฟอร์มที่สูงนะคะจะเก็บความรู้สึกนะไม่กล้าไม่ค่อยแสดงอะไรออกมากมายว่าสมมติว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยเขาอย่างเงี้ยจะเก็บไว้ไม่กล้าแสดงออกนะจะเก็บความรู้สึกดีบางที บางทีแอบชอบเขาแอบซุ่มมองอยู่อย่างเงี้ยแต่ดูห่างๆอะไรประมาณเนี้ยอ่านี่แหละทำให้ชาว มะเมียมักจะผิดหวังก็เพราะอย่างนี้เราไม่กล้าแสดงออกนะ มันจะเป็นลักษณะของชาวมะเมียในช่วงนี้ก็เหมือนกัน นะคะ มีความอดทนสูงนะกับความรักกับสภาวะครอบครัวที่เป็นอยู่ นะคะอดทนสูงมากนะเพื่อที่จะให้ครอบครัวมีความสุข บางสิ่งบางอย่างนะ มันมันความสัมพันธ์ที่มันแบบมันเก่งทั้งคู่มันมีปัญหาทั้งคู่นะ ถ้าจะมองในลักษณะของคนรักก็รู้สึกว่า อาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่ามีเรื่องปกปิดหรือมีเรื่องราวที่มันผิด หรือเป็นลักษณะของความรักที่ผิดเข้ามานะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัว หรือการปันใจอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้สภาวะของคนรักรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ พานทะเลาะอยู่เรื่อยๆทำให้ชาวมะเมียนี่ต้องอดทนสูง นะเพราะว่ามันได้อยู่ร่วมกันแล้วหรือว่ามันได้รักกันแล้วเนี่ยต้องทนเป็นน้ำเย็น น้ำเขาเรียกว่า น้ำเย็น เอาน้ำเย็นเข้าข่มนะจริงๆแล้วตัวเองอะ โอ้โหเหมือนกับ อยากจะทำอะไรออกมาแต่ว่าด้วยความที่นะ อดทนสูงนะคะต้องทำแบบน้ำนิ่งไหลลึกหยุดนิ่งเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดี บางทีก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ อาจจะอยากจะรู้คำตอบจากคนรักจะเอาไงกันแน่จะตัดสินใจยังไงจะอยู่หรือจะไป อนาคตข้างหน้ามันได้โมลานี่นะมันเป็นไพ่ของการเส้นทางเลือก ในความสัมพันธ์นี้ก็กล้าได้กล้าเสียจะอยู่กันยังไงรู้สึกมันร้อนรนนะ อ่าความรักของชาวมาเมียในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย อ่าท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วนะคะผ่านไปนะคะอย่าซีเรียส มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะวันดูเป็นแนวทางไปดูเพลิดเพลินไปถ้าเข้ามาดูไม่ได้คิดอะไรมากมายมาดูเป็น เอ่อ เป็นแนวทางไปก็นะ อย่าซีเรียสกับการดูมันมีทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์ก็อย่าเก็บเอาไปคิด สิ่งที่ทำให้มีความสุขก็แฮปปี้ไป ปัญหาก็ตั้งรับกับมันถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิด เป็นเรื่องราวอดีตปัจจุบันที่กำลังเกิดอยู่หรืออนาคตเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนนะคะ นะคะเพราะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะการทำนายไพ่สิบสองนักษัตรเนี่ยนะ ทำนายสิบสองนักษัตรเราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายลืมบอกนะคะ มันมีเรื่องที่จะต้อง นะผิดพลาดเรื่องที่แบบ มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีปากมีเสียงเนี่ยนะ แต่ว่ายังไงมันก็แบบเหมือนกับว่ามันได้ ขึ้นบนหลังเสือแล้วมันได้อยู่ร่วมกันหรือมันได้รักแล้วเนี่ยนะการตัดสินใจนะพยายามที่จะประคับประคองความรักให้ดีที่สุดนะคะ นะ ก็อย่าลุยกับปัญหาก็แล้วกันขอให้มีสตินะคะ เนี่ยมันมีเส้นทางเลือกคุณจะเลือกเส้นทางไหนหรือคนรักจะเลือกเส้นทางอย่างไร ก็ถือว่าคุณจะมีความสุข นะในการที่จะตัดสินใจ นะคะสำหรับชาวมาเมียในช่วงครึ่งปีหลังนี้ นะคะมันจะค่อยเป็นค่อยไป นะคะเห็นไหมได้ทั้งคู่เลยพระพิรุณ นะคะ อืมไปอย่างช้าๆต้องอดทนนะอีกระยะยาวอยู่นะชาวมาเมียในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มันลุ่มๆดอนๆนะคะแต่ก็จะมีโอกาสดี เหมือนกับช่วงปลายปลายปีจะมีอะไรที่มั่นคงมากขึ้นมีการพูดจากันด้วยเหตุด้วยผลบางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาแทรกแซงหรือมาเกี่ยวข้อง นะคะ หรือการตัดสินใจ ของชาวมามาเมียเอง นะคะ เราจะเลือกเส้นทางไหนหรือคนรักของคุณเนี่ย นะอาจจะไปเกี่ยวพันกับอบายมุขหรือความรักที่ผิดนะเข้ามานะคะ นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนี่จิตใจโลเลเหงาอ่อนไหวเศร้าส้อยนะเป็นกังวลใจไม่น้อยเลย นะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยนะ ในบางท่านอาจจะไกลกันถึงต่างประเทศนี่นะ นะแต่ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบทำบุญ ยังมีบุญบารมียังสะสมไว้อยู่ทำให้ความรักเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่ต้องอดทนให้สูงที่สุด <laughs> อดทนไม่รู้จะว่ายังไงอีกแล้วเนี่ยนะพระโคนนทิเนี่ยนะเพื่อจะให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ อืม ไม่กล้าจะทำอะไรมากไปกว่านี้อยากประคับประคองความรักไปถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะลำบากใจยังไงก็ตามอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะมีครอบครัวมีลูกมีเต้า มีความรับผิดชอบ นะ คนรักเองก็มีความรู้สึกอ่อนไหวมีความรู้สึกว่า ไม่สนใจ ไม่ไม่เอาใจใส่เท่าที่ควรในช่วงนี้นะคะ บางทีก็ต้องมีปัญหาไม่เข้าใจกัน บางทีก็มีเรื่องราวที่มันผิดเข้ามาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัว หรืออ่าหรือการปั่นใจหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในครอบครัวประมาณนั้นนะคะแต่ความอดทนของชาวมะเมียมีสูง เหมือนกับเพิกเฉยเหมือนรู้อยู่แก่ใจแต่ว่ายอมทนเพื่อให้ครอบครัว มีความสุขยอมทนเพื่อที่จะให้ครอบครัวประคับประคองไปได้ นะคะ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะของต่างวัยนะคะต้องอดทน แล้วก็อาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบว่า เอ่อ ต่างชาติประมาณนั้นนะคะ ในบางท่านที่มีความแบบจิตใจโลเลอ่อนไหว นะคะความรัก มันเป็นความถูกต้องมากกว่า การเอาใจใส่ส่วนใหญ่ก็นะไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่นะบอกตรงเลยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ย มันอยู่ในสถานะที่แบบว่า ต้องระมัดระวังให้ดีๆกับการตัดสินใจที่ขาดสติในการที่จะความรักอาจจะ ขาดสะบั้นลงด้วยความขาดสติ เพราะจึงมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางท่านอาจจะ ตัดสินใจกันไปด้วยเหตุด้วยผลพูดจาตกลงกันด้วยดีเพราะอึดอัดไง อึดอัดเหลือเกินเพราะว่าตัวคนรักเองเขาก็ทำอะไรตามตามอำเภอใจนะไม่ค่อยสนใจครอบครัวเท่าที่ควรนะ หรือมีความวุ่นวายในใจเพ้อฝันน่ะ มีความคิดความลุ่มหลงอ่ะว้าวุ่นใจอ่ะนะกับความรักที่ผิดก็ได้นะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นในลักษณะของการพูดจากันด้วยเหตุด้วยผลในการตัดสินใจให้มันดีๆนะตัดสินใจให้แบบ ให้เด็ดขาดว่าจะเอายังไง มันมันคลุมเครือนะ ถ้ามีการตัดสินใจที่เด็ดขาด คุณก็จะเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณมั่นใจในการที่จะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม คุณจะมีความสุขคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นหรือบางท่านนะอาจจะตัดสินใจออกบวชหรือออกไป ขอไป ปีกวิเวกอ่าออกปฏิบัติธรรมออกบวชไปนู่นนะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะ เนี่ยบางท่านก็เลือกเส้นทางนี้นะคะเพื่อให้ ชีวิตมันสงบสุขในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ นะคะ อืม มันมีโอกาสเลือกเส้นทางนะคะมันมีโอกาสเพราะมันได้ไพ่ตรงนี้มาทั้งสองตัวเลยอะ ไพ่โมลาไม่ว่าจะจะยื่นดาบให้ใครดีให้โจรหรือว่าให้จันทโคลบ <laughs> อยู่ในความลำบากใจต้องตัดสินใจแล้วมีทางเลือกอ่ะคิดให้ดีๆนะถ้าคุณที่ถ้าคิดว่ายังรักครอบครัวอยู่นะถ้าเราคิดว่าเราอยู่ไปเราก็ไม่มีความสุขเราอยู่ไปก็นะคะต้องดูให้ดีๆมีเหตุมีผลเนี่ยมันเป็นความความสัมพันธ์ที่ต้องกล้าได้ค่าเสียนะมันได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันมันเข้ากันไม่ได้เลยช่วงนี้นะ มันต้องมีเรื่องราวอ่ะ อ่า นะคะ อดทนสูงนะเจ้ามาเมียเนี่ย นะคะ นะคะมีเส้นทางแต่ต้องตัดสินใจค่อยเป็นค่อยไปนะขอให้มีสตินะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็ตาม นะคะต้องมีสติ นะคะให้มัน ต้องมีสติดีๆนะคะ นะคะ มันเป็นช่วง สภาวะช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่านะ ยังรักครอบครัวนะเห็นแก่ครอบครัวเห็นแก่ลูกอะไรประมาณนี้นะนะ มันก็เป็นอะไรที่ยังลำบากใจอยู่นะสำหรับคนที่มีครอบครัว นะคะบางคนก็เลือกเส้นทางที่จะปลีกวิเวกออกบวชไป นะคะ บางท่านก็เป็นความรักที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ย นะ ในช่วงนี้ก็ดูห่างเหินดูแบบว้าวุ่นใจอ่ะพอสมควรคนรักเพราะนั้นนะตัดสินใจดีๆอ่า มีโอกาสก็ไปทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะ แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยจะได้มีความสุข ส่วนท่านที่เลือกเส้นทางสายธรรมก็ออกบวชออกถือศีลปฏิบัติธรรมไปนู่นนะคะ นะคะ ความร่มเย็นนะ ก็จะเข้ามาความสุขก็จะเข้ามาในจิตใจนะคะ มันเป็นสภาวะช่วงนี้นะคะ เป็นการทำนายรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ อันอย่าซีเรียสนะคะถ้าไม่ใช่ก็ผ่านไป อ่ะทีนี้เรามาดูคนที่คบกันและเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นอย่างไร จริงๆแล้วก็มีความมั่นคงนะคะยังรักกันนะยังรักกันเหนียวแน่นอยู่มีความสุขแต่ช่วงนี้รู้สึกมัน มันนิ่งเงียบเพื่อจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะแบบความรักที่มันเกิดปัญหาลุ่มๆดอนๆละหองละแหง นะกับอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้คนรักเราว้าวุ่นใจหรือจิตใจโลเลประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นกันนะคะช่วงนี้อาจจะความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเชื่อมั่นกันยังรักกันก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆว่าสิ่งที่คุณเลือกนะ นะกว่าคุณจะต้องไปศึกษาเขาอีกกับคนที่รู้จักนิสัยใจคอกัน นะคะ เออเลือกเส้นทางให้ดีๆเนี่ยเห็นไหมมันมีการตัดสินใจเลือก จิตใจมันโลเลนะคนรักมันมีบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ยระวังให้ดีอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอะเข้ามา อาจจะไปเจอต่อเข้านะคิดว่าจะมีความสุขออกจากคนรักไปคุณอาจจะไปเจอสิ่งที่มันร้ายกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคะเพราะนั้นการที่จะทำอะไรถ้ารักกันอยู่นะ ก็ต้องมั่นใจในการตัดสินใจ บางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ นะมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกัน นะมีโอกาสก็ไปเที่ยวด้วยกันบ้างในเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันผ่อนคลาย ถึงแม้จะมีเรื่องราวอึดอัดอยู่บ้างนะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะสำหรับคนที่คบกันนะคะ นะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นรักกันมากขึ้นหนักแน่นเชื่อใจกันนะคะมีเหตุมีผล บางท่านก็ขอแบบว่าบางท่านอาจจะขอบวชก่อนเบียดอ่าก็มีนะคะ เลือกเส้นทางอยากออกบวชก่อนที่จะตัดสินใจ นะคะ นะคะแล้วจะมีความสุขนะคะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ช่วงนี้คนรักค่อนข้างว้าวุ่นใจ อาจจะมีแบบเป็นวิบากกรรมเข้ามานี่แหละเขาเรียกว่ามารทำให้คนรักที่รักกันดีๆเนี่ย มักจะมีปัญหาเนี่ยเขาไม่ให้มีความสุขมันเป็นอย่างนั้นนะมันจะต้องมีมารผจญเข้ามาเนี่ย ประมาณว่ามีความรักที่ผิดเข้ามานะ พญาครุฑกับนางกากีเนี่ยทำให้จิตใจว้าวุ่นไปเอ็นเอียงไปความรักที่มันผิดพลาดหรือคนที่มีครอบครัวมา มาเกี่ยวข้องกับทั้งๆที่เรามีคนรักอยู่แล้วเนี่ยทำให้จิตใจว้าวุ่นวุ่นวายใจความอดทนสูงนะคะชาวมาเมียช่วงนี้ ต้องผ่านช่วงนี้ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะมีความหนักแน่นมากขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นนะช่วงปลายปีจะดีขึ้น บางท่านอาจจะพาไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ในปลายปีนี้แหละเพื่อให้เขามีความสบายใจ เพื่อให้มีความมั่นคงในครอบครัวเอ่อในความรักมากขึ้นเชื่อใจกัน นะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้มันอาจจะลุ่มๆดอนๆหน่อย มีโอกาสพากันไปทำบุญนะคะ อ่ามาทำบุญแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองให้คนรักจะได้มีความสุข นะคะสิ่งดีๆแล้วก็นะคะ ทำ นะถ้ายังรักกันอยู่นะคะเพราะว่ามัน มันเป็นการเลือกเส้นทางที่แบบ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะต้อง ให้ผ่านให้ได้นะคะ อืมอย่าให้มารมันเข้ามาเหนือ อย่าให้มันมาทำอะไรที่มัน ให้ความรักของคุณที่สะสมกันมาเนี่ยรักกันเนี่ยนะ ต้องมีอันจะต้องแยกกันไปเนี่ยมันก็ไม่เข้าท่านะเนี่ยดูสิ มันมีเข้ามาเนี่ยมันเป็นมารผจญนะนะช่วงนี้ เรารักกันดีอยู่แต่ว่ามันมีมารผจญเข้ามาให้มีปัญหามันไม่ทำให้เรามีความสุข <laughs> เพราะนั้นเราต้อง ขจัดมันออกไปโดย ให้มันไปซะทำบุญให้มันไปจะได้ไม่มายุ่งนะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ ที่ส่วนกุศลไปนะคะพาไปเปิดตัวช่วงปลายปลายปีนี่แหละ มีโอกาสเพราะนั้นคนรักก็ต้อง สร้างความมั่นใจให้กับเขาหน่อยก็ดีนะคะอย่าวิ่งชนนะ อย่าใช้อารมณ์อัน โมโหหรือรุนแรงหรือวิ่งเข้าไป ปะทะกับปัญหานี้ไม่ได้ต้องมีเหตุมีผลนะคะ พูดจากันด้วยเหตุด้วยผลให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันได้ก็ให้อภัย เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปรียงเปียงปังๆกันอยู่นะคะ แต่ถือว่ายังรักกันนะ ถึงแม้จะมีทางเลือกที่แบบว่าสับสนวุ่นวายใจอยู่บ้างนะก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีมารผจญ มันมีโอกาสก็อย่างที่บอกนะพยายามปรับความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันเพราะยังรักกันดีอยู่ นะช่วงปลายปีมีโอกาสจะดีขึ้นนะ ตุลาพฤศจิกาธันวามีโอกาสดีขึ้นมากๆเริ่มตั้งแต่กันยา เริ่มตั้งแต่ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มรักกันมากขึ้นเริ่มเปิดตัว นะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแต่ระยะเวลาถึงช่วงนี้ก็เถอะมันก็อาจจะมีบ้างปัญหากระทบกระทั่งแต่ก็ถือว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เพราะยังรักกันดียังมั่นคงนะคะ เหมือนกับเงียบคิดน่ะนะใช้ความคิดใช้สมองมากในการที่จะตัดสินใจด้วยส่วนหนึ่ง จะแต่งงานเมื่อไหร่จะเปิดตัวเมื่อไหร่พร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้ นะคะส่วนเรามาดูคนโสดบ้าง คนโสดชาวมาเมียยังยึดติดอยู่นะกับการกินเล่นเที่ยวนะนะยังอยากสนุกอยากใช้ชีวิตโสดอยู่ นะอยากใช้ชีวิต โสดแบบชิลๆอยู่นะคะ อืม ถามว่ามีคนเข้ามาไหมช่วงนี้ก็ถือว่ายังนะคนเข้ามาก็ยังนะ อาจจะมีบ้างกับคนที่แบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาพูดคุยกระริมกระเหลี่ยนะ กุ๊กกิ๊กนะคะแต่ว่าชาวมาเมียก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอก นะคะยังมี อะไรที่ยังจัดการอีกเยอะแยะยังอยากใช้ชีวิตความเป็นโสดความอิสระ กินเล่นเที่ยวทำงานงานเงินนะความรักทีหลังประมาณนั้นชาวมาเมียช่วงนี้ถึงจะมีเข้ามาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ นะคะยังไม่ตัดสินใจเพราะยังไม่ใช่อ่ะนะ งั้นก็ต้องรอไปก่อนก็แล้วกันนะชาวมาเมียถ้าเกิดยังไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ คุณยังมีโอกาสเส้นทางเลือกนะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของต่างวัยนะคะเข้ามา คุณยังชอบที่จะเพลิดเพลินใช้ชีวิตอิสระอยู่นะคะชาวมาเมียช่วงนี้ ชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่อยากจะศึกษา หาความรู้อีกมากมายนะอยากใช้ชีวิตโสดอยู่ ถึงมีเข้ามาก็ยังไม่ใช่อ่ะนะคะก็คุยคุยแค่นั้นน่ะ ก็ยังไม่พัฒนากันเป็นฟงเป็นแฟนอะไรหรอก นะแล้วก็ยังไม่ได้พัฒนาเป็นคบกันอย่างจริงๆจังๆนะก็แค่คุยๆนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ชอบเขาก็ยัง มีตัวเลือกเยอะเขาก็ยังไม่มั่นใจปัญหาก็เยอะนะ นะอาจจะเป็นลักษณะต่างวัยนะเข้ามานะคะ แต่ก็ถือว่ายังไม่พัฒนายังไม่ได้ชอบอะว่างั้นเถอะนะคะเพราะนั้นรอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะสำหรับชาวโสด ชาวมาเมียนะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายความรักของสิบสองนักษัตรนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ